สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมหน้าที่ ยี่สิบหก กันนะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่ ยี่สิบหก กันเลย ในหน้าที่ สิบหก ยี่สิบหก นี้นะคะ คือหน่วยที่ห้า ประชาคมอาเซียนนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ประชาคมอาเซียนเป็นอย่างไร คืออะไร เดี๋ยวเด็กๆก็จะได้ไปเรียนรู้กันนะคะ อ่า อันดับแรกมาดูนะคะว่าเขาให้เด็กๆทำอะไรในหน้านี้ ก็บอกว่าให้เด็กๆสนทนาจากภาพนะคะ แล้ววงกลมนะคะ รอบภาพธงชาติประเทศไทยของเรา เราอยู่ประเทศไทยเราก็ต้องธงชาติประเทศไทยของเราเด็กๆรู้จักไหมคะ ว่าธงชาติประเทศของเรามีสีอะไรบ้าง แล้วมีรูปร่างเป็นอย่างไรอ่ะ เราแรกเรามาดูก่อนนะคะว่าธงชาติแรกคือของประเทศอะไร เด็กๆดูสิคะว่ามีธงชาติสีอะไรบ้าง อ่ะดูธงชาติรูปแรกนะคะ มีสีเหลืองใช่ไหมคะ แล้วก็สีเขียว สีแดงใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรตรงกลางคะ รูปดาวตรงกลางใช่ไหมคะ อันนี้ของเมียนมานะคะ ต่อไปมีสีแดง สีน้ำเงิน สีแดงใช่ไหมคะ แล้วก็มีวงกลมตรงกลางนี่คือธงชาติของประเทศลาวนะคะ ต่อไปมีสีแดงแล้วมีอะไรตรงกลางคะ ดาวใช่ไหมคะ อันนี้คือธงชาติของประเทศเวียดนามนะคะ ต่อไป สีน้ำเงิน มีสีขาวเป็นเหมือนสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วก็มีสีแดงใช่ไหมคะ มีอะไรตรงกลางนะ น่าจะเป็นรูปดาวนะคะ เป็นธงชาติของอะไรคะ ฟิลิปปินส์ค่ะ ต่อไป สีธงชาติรูปนี้มีสีเหลือง สีดำ แล้วก็สีเหลืองใช่ไหมคะ อันนี้คือธงชาติของบรูไนนะคะ ต่อไป ธงชาติมีสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็มีตัวหนังสือใช่ไหมคะ เรียกว่าธงชาติของกัมพูชา อ้าว แล้วต่อไปนะคะนี่ธงชาตินี้ใครๆ เด็กคนไหนรู้จักบ้างคะว่าธงชาตินี้เป็นประเทศของประเทศไหนคะ เด็กๆรู้จักไหมมีสีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็เอ่อสีขาว แล้วก็สีแดงอีกทีใช่ไหมคะ ธงชาติของอะไรคะ ประเทศไทยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเด็กๆก็วงกลมเลยใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้วงกลมธงชาติประเทศไทย เด็กๆก็วงกลมเลย อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะวงกลมให้ดูเด็กๆก็วงกลมเลย นี่คือธงชาติของประเทศไทย เด็กๆก็วงกลมนะคะ ต่อไป ดูธงชาติต่อไปค่ะ ธงชาติอะไรมีหลายสีมากเลย เป็นลายๆอย่างนี้ มีสีแดง สีขาว มีหลายแถบมากใช่ไหมคะ แล้วก็มีรูปอะไร รูปเหมือนดวงจันทร์ใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนดวงพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ นี่คือธงชาติของมาเลเซียนะคะ ต่อไปมีสีแดง สีขาว แล้วก็มีเหมือนรูปดาวใช่ไหมคะ ไอ้รูปดวงจันทร์ใช่ไหมคะ อันนี้คือธงชาติของสิงคโปร์ สิงคโปร์นะคะ ต่อไป สีแดง สีขาว คล้ายๆของสิงคโปร์เลย อันนี้คือของอินโดนีเซียนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้ว เด็กๆก็วงกลมภาพของอะไรคะ ธงชาติประเทศไทยเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปดูหน้าต่อไปกันค่ะ ต่อไปหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด เขาบอกว่าธงชาติประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ สนทนาลักษณะของธงชาติประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็คัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนี่นะคะลงไป แล้วระบายสีธงชาติให้สมบูรณ์นะคะ เด็กๆดูนะคะ อันแรกคือมีอะไร ธงชาติสีแดงแล้วก็มีรูปดาวตรงกลางใช่ไหมคะ อันนี้คือธงชาติของเวียดนามใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยประเลยค่ะ อันดับแรกเด็กๆเขียนตามรอยประเลยนะคะ เขียนจนเสร็จเลยนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ระบายสีธงชาติใช่ไหม เด็กๆก็ดูตัวอย่างเลยค่ะ ว่ามีสีอะไรบ้าง ตรงนี้ข้างหลังเป็นพื้นสีแดงใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีแดง ตรงรูปดาวมีเป็นสีอะไรคะ สีเหลือง เด็กๆก็ระบายสีเหลือง ต่อไปธงชาติมีสีอะไรคะ รูป มีสีแดงแล้วก็สีขาวแล้วก็มีรูปดวงจันทร์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีรูปดาวใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้คือธงชาติของสิงคโปร์ เด็กๆก็เขียนคัดตามรอยประก่อนนะคะ คัดไปเลยจนเสร็จเลยนะคะ คัดจนเสร็จเลย เสร็จแล้วทำไง ระบายสีเหมือนเดิม เด็กๆดูตามตัวอย่างเลยนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง พื้นเป็นสีอะไร แถบข้างบนเป็นสีแดง แถบข้างล่างเป็นสีขาว แล้วรูปดวงจันทร์กับดาวเป็นสีอะไร เด็กๆดูตามตัวอย่างแล้วก็ระบายสีเลยนะคะ ต่อไปธงชาติที่สามคือมีสีแดงแล้วก็สีขาว อันนี้คือธงชาติของอินโดนีเซียนะคะ และให้เด็กๆเขียนตามรอยประก่อนนะคะ พอเด็กๆเขียนตามรอยประจนเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีเหมือนเดิมเลย มีสีอะไรบ้างคะ แถบข้างบนเป็นสีแดงใช่ไหมคะ แถบข้างล่างเป็นสีขาวใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีขาวตามตัวอย่างเลยนะคะ ต่อไป ธงชาติของ ฟิลิปปินส์มีสีอะไรบ้าง มีสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็พื้นอีกตรงนี้คือ สีขาวใช่ไหมคะ แล้วมีรูปดาวใช่ไหมคะ แล้วก็มีรูปอันนี้คล้ายๆดอกไม้ใช่ไหมคะ อ่ะเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ เขียนคัดตามรอยประก่อนนะคะ แล้วก็เขียนได้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีตามตัวอย่างเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆถ่ายภาพผลงานมาให้คุณครูเจินดูด้วยนะคะ คุณครูเจินรอชมอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ